สวัสดีค่ะ ส้มนะคะ สุภัสสินี Som Soontarapa นะคะส้มทำ World Venture จากประเทศนิวซีแลนด์นะคะ
สวัสดีค่ะ ต้นนัชชามนสุวิทยาพันธ์ค่ะต้นทำ World Venture จากประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ สุชาดาค่ะเพิ่งจะเริ่มจอย World Venture นิวซีแลนด์เหมือนกันค่ะ ทำไมถึงชอบ ตอบได้ไหม เพราะชอบเที่ยวค่ะ
อ่าค่ะ
ชอบเที่ยวแล้วก็สร้างรายได้ให้ตัวเองด้วย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Hell's Gate นะคะ เมืองโรทารัวนะคะ เอ๊ะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่เติ้ล
วันนี้เรามาทำงานแล้วก็มาเที่ยวด้วยค่ะ นี่คืองานของเราค่ะ เรื่องงานเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน
เพราะอะไร
ค่
You should be here
เย
ะ
ค่ะ เรื่องงานเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันนะคะ
้
ก็อยากจะนะคะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ ให้เข้ามาจอยคลับท่องเที่ยวกับเรานะคะ เพราะคลับของเราเนี่ยสุดยอดมากๆเลย เราสามารถเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้จากการท่องเที่ยวได้ ดูอย่างเราวันนี้สิคะเรามาอยู่กันที่
Hell's Gate โรโทรัวนะคะนิวซีแลนด์ค่ะ
Hell's Gate ค่ะ ซึ่งเป็นยังไงคะที่นี่ที่โรโทรัวเป็นสถานที่แห่งเดียวของโรโทรัวที่มี
Mud bath ค่ะ
บ่อ mud
Mud bath ค่ะ
Mud bath ค่ะบ่อ
Mud bath นะคะ
แล้วก็สปาค่ะ
โคลนนะคะ แล้วก็เป็นsulfur spa ค่ะ ที่อยู่ใน National Park ที่นี่แห่งเดียวในโรโทรัวค่ะ แล้วก็ของประเทศนิวซีแลนด์ จะเห็นว่าควันขโมงนู่นเลยนะคะ เป็นตรงนี้เนี่ยคือเป็นภูเขาไฟที่เคยระเบิดมานานมากแล้ว แต่ว่าก็ยังระอุอยู่นะคะ คือถ้าใครอยากจะมาทำงานแล้วก็มาเที่ยวแบบนี้นะคะ ติดต่อเราได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
ที่นี่มีอะไรน่าสนใจเยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะมาเที่ยวและก็ทำงานในเวลาเดียวกันเชิญนะคะ ที่นี่มีอะไรที่น่าเที่ยวอีกเยอะค่ะ ที่ท่านยังไม่ทราบ เชิญจอยเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ค่ะ Making a living living together และยังไงพวกเรารอต้อนรับทุกคนอยู่นะคะ You should be here ค่
เรื่องงาน
เย
ะ
เรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันค่ะ
้
สวัสดีค่
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ะ
่ะ